เปียก
ครับอัน พาไปเบิ่งกุ้งเนาะครับไปเบิ่งว่ามันสิได้บ่เนาะ ไป เอา ทีมงานไปนำเนาะ
อ่ะ
เอาสาวหลา มาถือกล่องให้ <laughs> ถือกล่องให้เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนั่นแหละ ไปลูก
หมูมีรูด้วย
อืมอยู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม มาเดินไป ไปยามแรกนะครับนี่ก็ บ่แรงปานใดหรอกครับประมาณห้าโมง ตะเวนยังขึ้นสูงอยู่ แต่ว่าก็มันยากเวียกก็เลย ลงมายามมึงพอได้ก้อย เดี๋ยว
ก้อยกุ้ง
อืมมื้ออื่นนะครับผมจังสิ ลงคลิปเนาะ เอ่อสิก้อยให้เบิ่ง ว่าเออ มันสิเฮ็ดคือกันบ่ สูตรของผมแบบ แซ่บนะครับใส่ มะขามเปียกเนาะ ใส่ข้าวคั่วคั่วแห้ง ก้อย ตะเวนงามเนาะ
พ่อ มันมีมะม่วงไหม
สวยงามมากเลยตะวัน
มันมีมะม่วงไหม
งามบ่ครับ
งามบ่งามบ่
เอองามบ่
ถ้างามกดหนึ่งเด้อ
สวยงาม
สวยงามมาก
ตะวันสวยงามมาก
ลีรอไป
ไป
แห้ง ไอ้แห้ง ปักแห้ง
เดินเร็ว
แบบนี้เหรอ
ก็บ่ได้ผมบ่ได้ใส่โดนน่ะประมาณ บ่แม่นสิเกือบสองเดือนหรอกผมบ่ได้มาใส่ บ่ได้มาสนใจเลย ก็ปลาก็รอแหล่ะครับ พอผมสั่งแหไอ้ฝรั่งอยู่ คือหว่านบาทเดียวคือเอาหนีเบิดเลย <laughs> อยู่เรือนก็มีโรงสีครับก็สีข้าวเจ้าของเองนี่ก็ วันนี้ก็เอาห้ามมา มาเทเทื่อละสอบครับอาทิตย์ละสอบ เทแล้วเอาไม้เฮ็ดเป็นขั้นๆครับเป็นตะแกรง แล้วก็วางแล้วเขาก็สิมาจ่อกินจ่อกินเองเขาเนาะ เฮ็ดแบบ บ่ต้อง มาเกลือดูเนาะ เบิ่งว่ามันสิ <coughs> อันหมานบ่ ผ่านไหมไปดูสิลูก ไปตรงโน้นนะ ตามพ่อมา ไม่ต้องเดินก่อนพ่อเดินก่อน ไป
เรากลัวตกสระ
เฮ้ยไม่ตกจะตกไปไหน เดินดีๆ เงียบกริบมันครับเพิ่นกิน ได้อาหารกินเมื่อเช้า หัวอาหารก็ ก็เมื่อวานให้อยู่ครับเทื่อละ สามโลเนาะ มือเป็นมือเอาแล้วก็ แล้วก็งดเลยบางก็เอา ตะห่ำมาว่างให้เพิ่นกิน มันก็สิเหลือให้ เร็วเร็วเร็ว เราจะดึงขึ้นมาจะเป็นยังไง ได้จัก ถ้วยน้อยก็พอแล้วครับบ่มัน บ่มีไผกิน ก็กินแต่ผมกับเฒ่าแม่เฒ่ายาย นะครับ เอาถือถือกล้องให้พ่อพ่อจะดึงขึ้นมาแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยว ดึงไมค์ก่อน ถือดีๆ เออจับดีๆ อย่าไปแตะไมค์นะเดี๋ยวมันขาด ดูที่ว่า จะผ่านไหม
ใช่
ผ่านไหมผ่านหรือเปล่า
นี่คือวิวของเรานะ
ผ่านไหม ผ่านผ่านผ่าน ผ่านผ่านผ่าน อืมก็ได้อยู่
ใช่
เอาหลายครับเอา
หน่อยๆพ่อ
เออแล้วหน่อยๆพ่อพ่อได้กินอันนี้นะครับ
วู
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
้ ใช่
เอากล้องมากล้องมา ครับกุ้ง
อืม
เต็นลงๆเรียงๆหน่อยนะครับ
นี่แหละ
เออ
กุ้งบ้านเฮาเด้อ
เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยมาเอาดีกว่ามั้ง
ไม่
เพราะหัวอาหารมันเหลืออยู่เพราะพรุ่งนี้ก็
ปลา
อืมมาเช็คดูเช็คดูเฉย
เอามา อ้าวลูกจะเอาปลา
เอากล้องมาทางนี้
จะเอาปลา
เอาเอาไปทำไม
ลูกจะเอาไปปล่อยในอันนั้น
พรุ่งนี้เช้าเข้ามาเอา
อืม
พรุ่งนี้พ่อลงมา
ไปถือกล้องหน่อย
โอเคนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่ ก็เพราะว่ามันใส่ยังเว้นนำครับใส่ตอนเช้าปกติต้องใส่ตอนแรกเนาะ เมื่อกี้ก็ถือว่าได้หลายอยู่ ก็มื้ออื่นผมก็สิมาเอามากู้เนาะ เก็บแล้วก็ สิเฮ็ดเมนูก้อยกุ้งให้เบิ่งเนาะ เมนูสูตร แซ่บ มาทางนี้ลูก ตอนนี้มันแคบตรงนั้นนะเดี๋ยวมันตก เดินดีๆ ไปแล้วครับ โอเค
นี่เหรอ
เออมันเมื่อกี้ได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะได้เยอะถือว่า ไปไปลูกป้าป้ากลับ ไปวิ่ง ดึงกางเกงดีๆเออ ครับอย่าอย่ามันมีหนาม อยู่กับลูกเลี้ยงลูกครับ ถามหาแม่แม่เพิ่นตายไปแล้วครับ แม่ผู้น้อยก็ตายแม่ผู้ใหญ่ก็ตายครับ อยู่น้ำพอ ก็คนละแม่ ผู้นี้อันแม่หนึ่ง ลูกสาวใหญ่กับแม่หนึ่ง นะครับแต่ว่าตายไปแล้วครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าตายบ่ตายบ่รู้ แต่ว่าถ้าบ่ตายเขาก็สิติดต่อมาตัวเนาะครับเนาะ ก็ ติดต่อมาก็มาตัวมาหลอกลูกผมก็ อย่าเฮ็ดเถาะ คือต่างคนต่างไป ถ้าหากลูกก็อย่าเฮ็ดให้มัน เสียความรู้สึกเนาะครับเนาะ ให้เขาอยู่ก็พอ เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ดีล่ะ เขาก็มีความสุขดีอยู่ กินแสบกินนัวอิ่มอยู่ กินข้าวอร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยจนไม่มีเอวแล้ว เอวไปไหนแล้วล่ะ
ไม่รู้
เหรอ มันตันจุรูเลยเหรอ เออขนาดนั้นเลย อดใจไม่ไหวเลย
ใช่
ก็กินอย่างเดียว
ใช่
เออ
ลูกจะเอาของเล่นอย่างเดียวด้วย
เหรอ อร่อยดีเนาะ
ใช่
อืม
ลูกจะกินคุ้มพ่อนั่นแหละ
เหรอ เสร็จนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นเข้ามาเบิ่ง
ปูไม่ใช่
วิธีการเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิพาลงไปแล้วก็มา
ปน
ก้อยกุ้งกินเนาะ มันก็ถือว่าได้อยู่ บ่มีหยังหลายนะครับอันนี้ก็
เอาปลาให้ลูกด้วย ลูกจะเอาไปปล่อยในอ่าง
เหรอ ครับอันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นนี่ อาจจะพาไป ตัดเครือในป่าเนาะครับอาจจะได้ลงคลิป
ไปด้วย
เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวกินข้าวแล้วก็สิออกไปเขาในป่าเนาะ วันนี้บ่มีอย่างไรนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ
พ่อ
ว่าสวัสดีครับ